สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับแม่น้องเก้า พากินพาแซ่บอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยากจะชวนเพื่อนๆมากินข้าวค่ะ วันนี้ก็ไม่มีเมนูที่หรูหราค่ะ มีเพียงไข่เจียวกับต้มยำปลาป่องค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆทุกคน มากินกันเลยนะคะ ไข่เจียวส่ง ไข่เจียวทรงเครื่องค่ะ ลองชิมเลยว่าอร่อยไหม อืม อร่อยค่ะ ไข่เจียวทรงเครื่องก็จะใส่ มะเขือเทศ หอมใหญ่ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็จักจะแนะนำอีกเมนูหนึงค่ะ เมนูต้มยำปลาป่องค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วก็ประหยัดอีกด้วยค่ะ ทำง่ายๆ กินง่ายๆ ดูง่ายๆ ในยุคที่ข้าวของแพงค่ะ อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำเลยนะคะ ทำไม่ยาก ง่ายๆ มีแค่เครื่องต้มยำกับปลาป่อง ก็สามารถทำได้แล้วค่ะ ไข่เจียวนี่ก็อร่อยเกิน มาเพื่อนๆทุกคน เป็นมื้อเช้าค่ะวันนี้ กินไส้ กินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวก็จะทำงาน อร่อยจริงนะเมนูไข่เจียวกับปลาป่องเนี่ย ลองแน่เพื่อนๆทุกคน ลองทำแน่ ไม่เปลืองเท่าใด บอกเลยว่าอร่อย บ๊ายบาย พบกันคลิปใหม่นะคะฝากติดตามฝากทุกคนคอยติดตามด้วยนะคะ แม่น้องเก้าพากินพาแซ่บค่ะ